สวัสดีค่ะ ทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับ my first time วันนี้สิ่งที่จะพูดถึงกันเนี่ยเป็นตัวนี้ Concealer ออกใหม่นะคะ ซึ่ง ที เค ได้ทำการบ้านไปบ้างแล้วพอสมควรนะคะว่าเออ packaging เขาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ได้ทำเลยก็คือการลองว่าเขาใช้ดีไม่ดียังไงเนื่องจากชื่อก็บอกแล้วนะคะว่ามันเป็น my first time เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองพร้อมๆกัน ที เค ได้แต่งหน้าไปแล้วบางส่วนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลง foundation ใดๆ เพราะว่า Concealer ที่ ที เค ใช้เนี่ย ที เค เป็นคนมีปัญหาเรื่องใต้ขอบตาดำเนี่ยเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากจะให้เห็นกันก่อนว่าก่อนที่จะทำเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ base ที่จะใช้กับหน้าเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็น Pond's บี บี Cream Luminous Finish ตัวนี้จะต้อง keep ใช้ไปเรื่อยๆ สอง อาทิตย์ เพราะว่าทำ my first time ทิ้งเอาไว้นะคะ ก็คือ recommend ให้คนใช้ แต่ว่าเขามีเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาจะให้ผิวอะไรไม่รู้ว่าที่ต้องกลับมาพิสูจน์ภายใน สอง อาทิตย์เนี่ย เราก็จะใช้สิ่งนี้ไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลา สอง อาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวจะได้กลับไปอัปเดตเพื่อนๆกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ขอพูดมากถึงสิ่งนั้นละกัน เพราะว่าเรามาทำ uh, my first time uh, concealer อันใหม่ของ Revlon นะคะนะคะ โอเค ก็ลงหน้าเสร็จไปแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงกันเรื่องตัวนี้กันดีกว่าก่อนที่จะใช้นิดนึงนะคะ อันนี้สิ่งที่ ที เค ได้ข้อมูลที่หามาได้นะคะ เกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็ได้ทำการจด take note เอาไว้แล้วนะคะ ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเรียกว่า Revlon Age Defying Target Dark Spot Concealer Treatment ก็เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นฟองน้ำนิ่มๆ ขาวๆ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือมันสามารถ ยูสามารถหมุนหมุนหัวตัวนี้ออก แล้วมันก็จะเป็นหัวแบบเนี้ยที่ยูสามารถ ถ้ายูจะไม่ใช้ฟองน้ำที่เขาให้มาเนี่ย มันก็เป็นหัวแหลมๆแบบเนี้ยที่ยูสามารถ squeeze ออกมาได้ ก็ขนาดของอันนี้เนี่ยก็คือ เจ็ดจุดสี่ มิลลิลิตร หรือว่า ศูนย์จุดสองห้า fluid ounce นะคะ ราคาที่ drugstore ทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ สีของ ที เค ที่ใช้ก็คือ สี่ศูนย์สองค่ะ อุ๊บ เนี่ยพอบีบออกมามันก็ออกมาเป็นสีของ ที เค ก็คือเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน ไม่รู้นะว่ามันจะ bright เกินไปหรือเปล่า สีก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดูนิดนึง โอ้ ค่อนข้างที่จะ creamy นะ creamy มากๆเลยแหละนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยจากข้างนี้ก่อนนะคะ ขอบีบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มเกลี่ยเลยละกัน รู้สึกว่าใช้เป็น sponge ที่เขาให้มาเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะ ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้ มันก็ทำให้มันก็เกลี่ยได้เนียนนะนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบใช้นิ้วมือ แล้วก็ใช้แปรงอีกเรียของ Real Technique อีกอันหนึ่งในการ apply มากกว่านะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเมื่อเปรียบเทียบกันสองข้างก็รู้สึกว่าเขาทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยมันหายไปนิดนึงป่ะ แต่ว่าก็ยังพอหลงเหลืออยู่ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เขาบิวได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยว ที เค จะขอใช้นิ้วมือในการ apply แทนก็แล้วกันนะคะ โดยการแกะหัวอันนี้ออกนะคะ ก็จะบีบใส่หลังมือนะคะ บีบออกมาแค่นี้เองนะคะ ก็แล้วก็จะลองใช้นิ้วมือ apply นะคะ เพราะนี่เป็นวิธีที่ชอบทำ ตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นการดูนะคะว่า Product เขามันสามารถ build ได้หรือเปล่านะคะ สิ่งที่รู้สึกตอนนี้เนี่ยก็คือบอกได้ว่าเขาเซ็ตเร็วมาก มันเป็น Concealer ที่เซ็ตตัวค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแบบว่าแต้มทิ้งไว้แล้วก็ work อ่าอย่าไปแต้มทิ้งไว้แล้วก็ค่อยๆทำอะไรเงี้ย ก็คือจะใช้จะ work กับตรงไหนก็ทาลงไปตรงนั้น แล้วก็ทำตรงนั้นให้เสร็จก่อน แล้วค่อย move on ไปถึงเอ่อแล้วค่อย move on ไปจนถึงจุดจุดอื่นนะคะ โอเค เดี๋ยวทีเคจะไปแต่งหน้าในส่วนที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเค ทีเคแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง ก็ยังพอมองเห็นใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันก็มันก็ดีขึ้นนะในความรู้สึกเรา in person นะคะ เวลาถ่ายรูปถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็ดูโอเคพอสมควร เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูตอนท้ายละโอเค กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องของเอ่อ Concealer นิดนึงก็คือตอนนี้กี่โมงละ โอเคสามโมงก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะ ผ่านไปแล้วสำหรับ Concealer ตัวนี้ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่า Concealer เนี่ยเขาตกล่องพอสมควรนะ แล้วก็ coverage ที่ได้ไปตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย ตอนนี้มันขอบตาดำเนี่ยมันเริ่มแบบเห็นชัดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านไปเป็นเจ็ดชั่วโมงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มี คือ in person เนี่ยมันไม่ได้ look bad มากนะ มันไม่ได้แบบว่ามีอาการแบบเยิ้มอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าเออมันยัง มันก็ Concealer มันก็ยังอยู่ แต่ว่าเออมันก็มีตกล่องอะไรเงี้ย เดี๋ยวทีนี้ที่เคจะลองเอ่อ ลองเติมดูนะคะ ว่าเติมแล้วมันจะ ถ้าเติมแล้วเนี่ยมันจะ สมมติว่าจะต้องเติมระหว่างวันอะไรเงี้ย มันจะช่วยหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวลองดูกันก็อันนี้นะคะ บีบใส่มือไว้แบบนี้ จะใช้แค่นิดเดียวนั่นแหละ แค่อยากจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องเติมระหว่างวันเนี่ย มันจะ เอ่อ เป็นอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะเน้นไปตรงบริเวณที่มันคล้ำมากๆก็แล้วกัน ตัวนี้เนี่ยเวลาถ่ายรูปกับแฟลชนะ เห็นแบบเป็น เอ่อ แบบขอบตาล่างขาวๆแบบเด้งออกมานะ ก็ถ้าจะใช้ ไว้ เอ่อ ถ่ายรูปตอนกลางคืนที่ต้องใช้แฟลชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Concealer ตัวเนี้ยเราก็แนะนำว่ามัน อืม มันไม่ใช่คอน มันไม่ใช่ตัวเลือกของ Concealer ที่ดีนะคะ เขาปกปิดดี แต่ว่ามันเวลาถ่ายรูปกับแฟลชเนี่ย แล้วมันโชว์ว่ามันเป็นแบบมียูมี Concealer อยู่ใต้ตาอะไรเงี้ย นะคะ ก็เดี๋ยวทีเคจะมีรูปให้ดูตอนท้าย ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงละกันว่าเป็นยังไง เราขอสรุปเลยละกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่เอากระดาษอันนี้ออกไปจดมาด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอกล่าวถึงข้อดีตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือข้อดีที่เราพบเห็นนี่ก็คือ หนึ่ง เซ็ตง่ายนะคะ สอง ปกปิดดี ข้อ สาม เกลี่ยง่าย ข้อ สี่ packaging friendly นะคะ สามารถใช้ได้หมดจดจนหยดสุดท้ายนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายที่ drugstore ที่ไหนก็มีนะคะ ข้อเสีย ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ทีแรกนะคะ ว่ารู้สึกว่าราคามันแพงไปนิดนึงนะคะ ถ้า แปดเก้า เหรียญนี่ก็จะ โอเคเลยอะมันก็ใช้ได้ระหว่างวันแบบกลางวันกลางวันอะไรเงี้ย คนที่ต้องการแค่แบบการปกปิดอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ สำหรับ การถ่ายรูปอะนะคะ ส่วน วิธีที่จะซื้อตัวนี้ให้ถูกลงนะคะ ก็ตาม drugstore เนี่ย สำหรับสาวๆที่อยู่อเมริกานะคะ ตาม drugstore อย่างเช่น Walmart เอ่อ no I'm so sorry Walgreens กับ ซี วี เอส นะคะ เอ่อเขาจะมีถ้าหากว่าอยู่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ย วิธีการสมัครสมาชิกก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็แค่บอกเขาว่าจะขอ Wal Walgreens card หรือว่า ซี วี เอส card เขาจะให้ card อยู่มา แล้วก็ทุกครั้งที่อยู่จะเป็นเงินอ่ะ อยู่ก็ใช้บัตรอันนี้สแกน มันก็จะได้รับสิทธิ์ในการได้รับสิทธิ์ในการแบบว่าเวลาเขามีโปรโมชั่นในร้านนะนะ ตอนนี้เนี่ยที่ ซี วี เอส เขามีไอ้นี่เขามีซื้อเครื่องสำอาง สิบห้า เหรียญได้ลด ห้า เหรียญทันทีนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ช่างเครื่องสำอางในนั้น ไม่ว่าจะเป็นของที่มันเซลล์อยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากมันเป็น item ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อความงามเนี่ยเขาลดให้ ห้า เหรียญถ้าหากว่า you spend สิบห้า เหรียญเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันราคา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้าและเซสิบสาม เหรียญใช่ป่ะแล้ว you สมมติว่า you ไป grab อะไรอีกสัก สอง เหรียญน่ะแบบหรือเหรียญแบบ สอง เหรียญห้าสิบอะไรเงี้ยอย่างเช่น ยาทาเล็บก็ได้ หรือว่า อะไรก็ช่างอะที่มันมูลค่า สองเหรียญห้าสิบเซนต์ใช่ป่ะคะ you ก็จะได้ลดทันที ห้า เหรียญก็เท่ากับว่า you ก็จ่ายจริงๆแค่ สิบ เหรียญกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าไปซื้ออย่างนั้นเนี่ยตามร้าน drugstore you ก็จะได้ซื้ออันนี้ในราคาที่มัน ที่ถูกกว่านะคะก็เวลาเลือกซื้อข้าวของก็ shop around นะคะอย่าลืมเราต้อง spend เงินอย่างฉลาดนะคะ โอเคสำหรับวันนี้จบไปรอชม ติดตามชมไอ้นี่ดีกว่า วันนี้ไปหาของมาให้เล่นอีกแล้วนะ บี บี Cream ของ Garnier นะคะ เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกับตัวไหนรู้เปล่าจะเอามาเปรียบเทียบกับ Pond's เป็นของ Garnier นะคะ อันนี้ ที เค ได้มาราคาเต็ม มัน สิบเอ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า เออ สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า แต่ว่าเราซื้อมามันเซลล์เหลือ หก เหรียญนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใช้เปรียบเทียบกับสิ่งนี้เลย ก็คือหน้าด้านหนึ่งจะใช้ Pond's หน้าด้านหนึ่งจะใช้ Garnier ถ้าหากว่าสนใจนะคะก็ subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบอะไรแบบนี้ก็คลิกไลค์ให้ด้วย จะได้รู้ว่าเออเราจะได้มันทำไอ้คลิปวิดีโออะไรแบบนี้ให้ดูกันบ่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ท้ายละกัน แมวใหม่แหละ เดี๋ยวจะต้องเห็นหางแมวนิดหน่อย นาน แคลแพล stop it.